พูดได้จริงๆค่ะ
ประสานพิตะเฮาสองคน นี่
ไปคันขาวเลย
ไปน้
สีจวดฮะ
ไปคันขาว
ไปน้ำไปน้ำเฮ้ยสอง
เอาสองพันยี่สิบไปไหมเอาสองพันยี่สิบไปไหม
ำไปน้ำค่ะ
พันยี่สิบไปแล้วเนาะ
หนูไปน้ำ
โอ้ยไป
สรุปจบแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไปแท้ว่าสำนันล่ะ
แล้ว
ไปค่ะไปเถอะ
ไปไหนไปไหนไปไหนไปด้วยวะ
ฮะ
ไปด้วยวะ
เห็นไหมเพลงเราเราไปสองคนเลย
ฮะ ไปน้ำไปน้ำพ่อย่ำเท่ๆนะมิ่งไปไหมไม่ไป
เขาพก รถหกล้อเขากลับแล้วใช่ไหม
ไม่ว่า ฮะ
เขากลับกันแล้ว
กลับแล้ว
นู่นจะให้รอป่ายางอยู่ตั้งนาน
เอา
เจ้าของที่เขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงไป บอกเขาให้เขาขยายให้มาเต็มนี่ว่ะ นี่น้องมิ่งสั่งการออกให้อย่าให้แซมไปซื้อข้าวหลามใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่ได้สั่งไม่
อ้าวเมื่อกี้พูดไหม
ไม่ได้สั่งไม่ได้สั่ง
แล้วผมก็จะก็ถูกเลยถูกแล้ว
แต่เมียนเอาไปเก็บของเก่า หน้ารถฮะเก็บหน้ารถ
มองก็พอ
หน้ารถแล้วเนาะอุ้ยเป็นเสมียนไหมเสมียนก็ต้องไปเก็บหน้ารถแล้วเนาะ นั่นเปิดประตูเข้าไป
ระวังของงูด้วยเนี่ย
พี่จะย่านยาก
แล้วพรุ่งนี้จะไปไหนบ่อนี่เสร็จแล้วเออลอกไหน
ไม่ไม่ไม่
จก
แซมตอนแรกไงไม่โคเขาบ้านสู้มือบ่
บอครับ โอ้ยบางท่านเหลือในใหญ่กับบาทซุมือ
ไม่ใช่เลยเจ้าของตัวบริจาคไหม
อืม
ฮะเหลือที่เหลือ
ดูดู
โอ้ยมีแห้งว่ะ
เออ
มีแห้งดาก หนวดให้อีก กับกล่องยังไง
แซม
อะไร
ส่งซิกส่งซิกส่งซิก
รู้วันนี้โคตรโกรธอ่ะ
กลัวอะไร
โทรไปหาไม่รับงอนซื้อ
เอ้าเข้าไปบ่รับเนาะ
นู่นโทรนี่นี่กระเป๋าอยู่นี่นี่ใครจะไม่ได้ยินเก็บงานอยู่ไหม
ไม่กลัวนะไม่กลัวแต่ใจมันไม่กล้า
นี่
งานการไม่ทำถ่ายแต่คลิป
เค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  เกิด เป็นเรียกสงสัยไปขาดของมานะ
จุกจิกจุกจี้
อยากรู้ว่ามิ่งแต่งหน้าแบบไหน
นี่ครับ
หยอก
คนสวยเนี่ยเขาก็แต่งหน้ากันทั้งนั้นเลย
เนี่ย
โอ้แซม
อ๋อซิปอะไรพูด
โอ้น่าเกลียด
หลุดสิบกัน
น่าเกลียดแซม้
โอ้ยมันหลุดแล ว
กูตาติดเรื่องนี้
เฮ้ยเช็คก่อนเลย
เบิ่ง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 เช็คของเช็คของ เขาเขาเนี่ยจะตั้งโดนแล้วเนี่ยล่ะ
โอ้ยก็
อืมเอ็มแมนมาแมน
พี่ตาไปเปลี่ยนตาไฟมาใหม่เหรอ
ไม่ครับไฟเดิม
ไฟเดิม
แปลงหน้าเฉย
อ๋อแปลงหน้า
เปลี่ยนพวกกระจังพวกกันชนสเกิร์ตอะไรนี่
อ๋อ
คิ้วไฟพวกอะไร
ยืนเออหรือ
เฮ้ยถ้าสมมติว่าสองพันยี่สิบแปลงแปลงเป็นหนามิวเอกอะ
เป็นเป็นสติลเนาะ
ไม่แปลงแปลงเป็นมิว
คือจะทีวะเอามาเขาเขามาแลกกันดีกว่าผมอยากได้
เรียกกันวะเออเออแปลงนาเลยเรียกแลกกันสองพันยี่สิบอยากย้อนยุค
เดี๋ยวผมเพิ่มเงินให้ผมเพิ่มเงินให้
โอ้อยากได้สเตียวแห้ง
เมียนอยากได้เองเพิ่มเงินให้เลย
เอารถ แลกกันเลยเฮา
แลกรถนะ
แลกรถกันเลยเฮา
งวดไอ้ตรงต่อ
โอ้ย
ตัวนี้ แซมซุงเหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวพันเดี๋ยวพันกลัว
เฮ้ยทำไมถูกแท้วะ
เอา
ดาวสูงอ่ะ
ดาวเท่าไหร่ สามแสน
สองแสน
อ๋อ
ของผมส่งเก้าพันบาท
สองเก้าพัน พอเป็นหยังระดับเสียตาเงินเดือนสามสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่น
สาธุ
แค่
อืม
ดาว
กี่ตะคิวอะฮะ
ดาวบ่ฮอดแสน
แค่หน้าตาเอื้อเลยรีไหม
สองพันยี่สิบแปลงเป็นหนามิวเอกอะ
โอ้ เป็นเป็นสเตลดีเออ
แปลงมิวเอกหมดไปแปลงอยู่นั่นหมดเกือบเกือบแสนอ่ะ
ฮะ เกือบแสนเลยเหรอ เอ
โอ้เกือบแสน
อ มันเพิ่งออกรถมาบางหันจะไปเปงนายอีกแล้วโอ้โหเจ็บ บอกเลยว่าเจ็บ
ไปเปลี่ยนแม็กนะดูดีแล้ว
แล้วล้อผมมันไม่ใช่แม็กตรงไหนอ่ะ
อืมเออเอา เอ๊ะ
เป็นหนาเออเลย
แซม
ให้ช่องตัวเองแบบ อิสระได้
อิสระได้อะ สวัสดีพี่น้องประชาชน
อืม
ถ้าเหมือนพี่
ผมนี่
คลิปพิตะ
แป้งฝุ่นไง
เอฟซีคักวะ
คลิปพิตะเด้พูดอย่างงี้เนี่ยทุกคลิปเนาะ
สวัสดีพี่น้องประชาชน
<laughs>
ตัวอย่างเป็นแบบพี่แป้งฝุ่นพี่แป้งฝุ่นทำแบบ เป็นเลยอ่ะ
โอ้นั่นมันแกล้งคนทั่วไทยเนาะ
สวัสดีพี่น้องประชาชน
อยู่กับผมต้าตุง
อ่ะ
ไม่รู้
ตวงนะ
ไม่รู้ไม่รู้
ว่าอะไรหรอกบ่ตลกอะไรหรอกโทรไปหลอกคนแก่ว่าได้ตังค์
อันไหนเจ๊กไปหมด
เออ โดนจับเป่า เอายางวงรัดไว้วะ
ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี
ยังยัง
ฮะ
ยัง
อ๋อแม่นบอกเอาปิดคลิปเอา
อะไรอ่ะผิดเลยผิดเลย วันนี้มีคนปิดคลิปให้ด้วยอ่ะน่ารักจังเลย
อ่า เอาปิดคลิปอ่ะ
ปิดเลย
อ๋อก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า
โอ้
ขอบคุณพี่น้องประชาชน
<laughs>
โอเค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 บ๊ายบายครับสวัสดีครับโอ้ยสวัสดีหลายทีแล้วไปละ
บ๊ายบาย
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคน
จก จุก
โจ๊ก บอกโจ๊กปวดเหี่ยววะ
กระจกคืออะไรนะคะ
เห็นหน้าเสียเอกแล้วปวดเหี่ยว
บักเจาะ บักจอบคุยน้อยเดี๋ยวนี้ไปเยี่ยวไก่
ไม่เหี่ยวไม่ได้วะ
หำน้อยเด้ไปเยี่ยวไก่นี่ ชูช่างเขียวไปได้ขนาด ฮะ
ต้องถามผู้จัดการ
เคยรู้อะไรบ้างไหมในชีวิตเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้
เดี๋ยวก็เจอเขาด่าในหน้าปลาดุกสนเคลื่อนอีก
ไม่รู้
โอ้
เซ็งเหรอวะ
เสียงอย่างนี้
มึงเพจมึงเปิดไลน์ไหนบ่ได้นะ สามสี่คลิปเลย
มี เอฟ ซี ถามไปอ่านในแชทดูด้วย
ถามว่า ไม่ต้องอ่านไม่ต้องถามเข้าใจไหม ไม่ต้องถาม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ซิวซิว
สิวเฮียน
จึงเนี้ย
เร็ว
ไม่ดัง
เสียงเงี้ยแล้ว
เออ เร็วๆมาทำท่อนี่
ฮะ
นี่ซื้อมานะ
คือเอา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 ไปเจไหม
พี่เพียกว่ามันไม่ได้หรอก
มันไม่ได้ก็ ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้หรอก เชื่อนี่ อันนี้มันบีบไม่ลงอุ๊ยเหี้ยร้อน บีบไม่ลงหรอก
ใช่
อืมเชื่อนี่ บอกให้ซื้อ ท่อมาไหม สิหลุดแล้วด้วยนี่ ดึงมาก็หลุดแล้ว ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
พรุ่งนี้มิ่งจะไปซื้อข้าวหลามจริงไหมดิ
อ้าว
จริงเลย
ไปด้วย
ไปจริงไหม
จริง
ให้ถ้าไม่ไปล่ะ
แซมเองตดไง
มีใครไปบ้างอ่ะ
ไม่รู้สิ ไม่รู้อ่ะพี่ต้าไปบ่
เฮ้ยแซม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 
ต้า ต้าก็บ่ไปหรอกฮะ
นี่ฟ้าขอบเขาวะ
ไปโอเคครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
นี่อย่างเขา แบบเขาไปสร้างเขาเขาส่งมาให้เขาส่งมาให้ได้บ่